ชิสึกุโมะ แมงมุมยักษ์สุดโหด คำว่าชิสึกุโมะ แปลตามตัวอักษรที่ญี่ปุ่นมีความหมายว่า แมงมุมโสโครก เจ้าชิสึกุโมะ มีใบหน้าคล้ายยักษ์ บ้างก็ว่ามีหัวคล้ายเสือโคร่ง มีแขนขาใหญ่ยักษ์ครบ ทั้งแปดขาเยี่ยงแมงมุม มันสวมใส่ชุดยูคาตะขนาดใหญ่ น่าแปลกมากกว่ามันใส่ได้อย่างไร เป็นประเด็นที่น่าสงสัยว่ามันเป็นพวกยักษ์แปลงกายมา หรือแมงมุมยักษ์ที่จำศีลจนตบะแก่กล้ากันแน่ พวกมันอาศัยอยู่ในภูเขาลึก มักดักจับนักเดินทางกินเป็นอาหาร เรื่องราวของมันชัดเจนขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 14 เรื่องเล่านี้ถูกแบ่งออกเป็นสองเรื่อง เรื่องแรกเจ้าแมงมุมยักษ์ปรากฏกายขึ้นกลางเมืองหลวง เนื้อหาใจความว่าในช่วงสมัยเฮอัน ท่านโชกุน มินาโมโตะ โยริมิสึ ป่วยหนักรักษาอย่างไรก็ไม่หายดีเสียที ขนาดทำพิธีปัดรังควานก็ไม่หาย กลางดึกคืนหนึ่ง เกิดปรากฏมีพระสงฆ์รูปร่างสูงใหญ่รูปหนึ่ง ปรากฏกายขึ้นในห้องนอนของท่าน พระรูปนั้นเดินตรงเข้ามาหาท่าน โยริมิสึพร้อมปล่อยใยแมงมุมใส่ทันที ท่านตกใจสะดุ้งขึ้นตื่นจึงฉวยดาบขึ้นฟัน ผู้ดูแลได้ยินเสียงดังจึงรีบเข้ามาดู พบรอยเลือดหยดเป็นทางยาว จึงได้เกณฑ์ข้ารับใช้ออกเดินทาง ตามรอยเลือดนั้นไปถึงเนินดินที่คาดว่ากันเป็นรังของมัน ทั้งหมดลงมือขุดดิน พลันมีแมงมุมตัวใหญ่ยักษ์โผล่ขึ้นพ่นใยออกมาหมายทำร้าย แต่ทุกคนได้ช่วยกันฟันแทงจนในที่สุดมันก็ตาย และท่านโชกุนก็หายเป็นปกติ เรื่องที่สองมีอยู่ว่า ท่านโชกุนโยริมิสึได้นำกำลังกองทหารเข้าทาง เดินทางเข้าในป่า เพื่อลาดตระเวนแถบภูเขาทางทิศเหนือ ในจังหวัดเกียวโตในปัจจุบัน ท่านและกองกำลังได้พบกับหัวกะโหลกบินได้นับร้อยหัว บินหายไปในป่า ท่านรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง จึงได้เร่งฝีเท้าติดตามไป ทำให้ท่านได้พบกับดวงวิญญาณที่มีสีหน้าทุกข์ทรมานนับร้อยนับพันที่เนินดิน ตอนนั้นใกล้พลบค่ำ ท่านจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปยังที่พัก และกลับมาใหม่ในเช้าเวลาตู่ ในเวลาเช้าตรู่ เมื่อท่านเดินทางมาพร้อมกับกองทหาร กลับพบกับเจอหญิงสาวหน้าตา สุดสวยงดงามจากพรรณนา นางใช้ทุกวิถีทางล่อลวง และบ่ายเบี่ยงความสนใจของท่านโชกุนจากหัวกะโหลกบิน ท่านโยริมิสึมิได้หลงเชื่อเล่ห์กลใดๆ ท่านใช้ดาบฟันเข้าที่ชุดของเธอ และเธอก็หายวับไปในทันทีทิ้งไว้เพียงรอยเลือดสีขาว ท่านโชกุนได้ระดมกำลังพลออกตามรอยเลือดนั้นไป จนมาถึงถ้ำขนาดใหญ่ ภายในหุบเขาลึก ที่นั่นมีแมงมุมยักษ์ตัวใหญ่มหึมา ที่เป็นร่างแท้จริงของนางปีศาจ จึงได้บังเกิดเป็นสงครามขนาดย่อมของมนุษย์และปีศาจ ท่านโชกุนได้ตัดหัวปีศาจแมงมุมออกจนขาดกระเด็น ทำให้พบหัวกะโหลกมนุษย์ที่เต็มไปที่มันจับกิน เต็มไปด้วย 1,990 หัว เมื่อจ้วงแทงเข้าที่สีข้างก็มีลูกๆของมันร่วงกราวลงพื้นอีกเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งหัวกะโหลกมนุษย์อีก 20 หัว เจ้าแมงมุมตัวนี้กินคนมามากกว่า 2,000 คน ทำให้ดวงวิญญาณของคนตายไม่อาจไปสู่สุคติได้ จึงวิงวอนขอความช่วยเหลือจากผู้คนที่ผ่านมาพบ แล้วก็สำเร็จที่พวกเขาได้รับการปลดปล่อย โดยท่านมินาโมโตะโยริมิสึท่านผู้นี้